กลยุทธ์ร่วมรบจะประกอบไปด้วยกลยุทธ์ที่ ยี่สิบห้า ถึงกลยุทธ์ที่ สามสิบ และกลยุทธ์ยอมพ่ายจะประกอบไปด้วยกลยุทธ์ที่ สามสิบเอ็ด ถึงกลยุทธ์ที่ สามสิบหก กลยุทธ์ร่วมรบ กลยุทธ์ที่ ยี่สิบห้า ลักขื่อเปลี่ยนเสา กลยุทธ์ลักขื่อเปลี่ยนเสา เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงการต่อกำลังที่ร่วมทำศึกด้วย หรือต่อศัตรู จะต้องหาหนทางเปลี่ยนแปลงการจัดเตรียมแนวรบของศัตรูอยู่เสมอ การถอดถอนเคลื่อนย้ายจุดยุทธศาสตร์และกองกำลังสำคัญของศัตรูไป รอให้ศัตรูเกิดความอ่อนแอ เสียขวัญและกำลังใจ ประสบกับความพ่ายแพ้ จึงฉกฉวยโอกาสพลิกสถานการณ์ที่ศัตรูเกิดความย่ำแย่ให้เป็นประโยชน์แก่ตน นำกำลังบุกเข้าโจมตี ยึดครองและควบคุมกองทัพของศัตรูไว้ภายใต้การบังคับบัญชาเพื่อประโยชน์ต่อไปในภายหน้า ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ลักขื่อเปลี่ยนเสาไปใช้ได้แก่ เทียหยกที่วางกลอุบายหลอกเอาตัวตันฮกมาจากเล่าปี่เพื่อให้เป็นที่ปรึกษาแก่โจโฉ ภายหลังที่ตันฮกวางกลอุบายซุ่มโจมตีกองทัพของโจหยินจนแตกพ่ายยับเยิน กลยุทธ์ที่ ยี่สิบหก ชี้ต้นหม่อน ด่าต้นไหว กลยุทธ์ชี้ต้นหม่อนด่าต้นไหว เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงเมื่อฝ่ายที่มีความเข้มแข็งมากกว่า หรือแคว้นที่มีกำลังทหารภายใต้สังกัดมากมาย ข่มเหง รังแกแคว้นเล็ก หรือผู้มีกำลังทหารน้อยกว่า ควรที่จะใช้วิธีการตักเตือนให้เกิดความเกรงกลัวและยำเกรง แม้นหากแสดงความเข้มแข็งให้เป็นประจักษ์ ก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่อ่อนแอกว่า ถ้าหาญกล้าใช้ความรุนแรงก็จะได้รับการยอมรับนับถือจากผู้ที่อ่อนแอกว่า คัมภีร์อี้จึงกล่าวว่า แกร่งจึงต้อนรับ เสี่ยงจึงยอมสยบ นี่คือหนทางปกครองแผ่นดินราษฎรจึงขึ้นต่อ ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ ชี้ต้นหม่อน ด่าต้นไหว ไปใช้ได้แก่ สุมาอี้ที่บุกเข้าควบคุมตัวของครอบครัวโจซอง ภายหลังจากที่ริดรอนอำนาจของสุมาอี้เพียงเพื่อหวังในตำแหน่งอุปราช กลยุทธ์ที่ ยี่สิบเจ็ด แซงทำบอแต่ไม่บ้า กลยุทธ์แซงทำบอแต่ไม่บ้า เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงการแซงยอมทำเป็นโง่ มิเคลื่อนไหว อย่าอวดทำเป็นสู่รู้ทำบุมบาม การอวดรู้ย่อมกลายเป็นผลเสียแก่ตนเองได้ในภายหน้า คัมภีร์อี้จึงกล่าวว่า ดุจดั่งอัสนีบาตหยุดฟาดฟัน โดยคำว่าหยุด หมายความถึงอัสนีบาตฤดูหนาว แฝงกายอยู่ใต้พื้นพระสุธา จะแผดร้องก้องนภา คราฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งมีความหมายว่าผู้ที่มีสติปัญญามิพึงแสดงตัว แต่พึงเตรียมการทั้งปวงอย่างลับๆ มิให้ผู้ใดร่วงรู้ ประหนึ่งคมดาบที่แอบซ่อนอยู่ภายในฝัก มิปรากฏให้ผู้ใดได้เห็น ครั้นเมื่อถึงเวลาอันสมควร ก็จะคำรนคำรามเสมือนสายฟ้า ที่จะกระหน่ำพระสุธาให้แตกสลายไป ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์แสร้งทำบอแต่ไม่บ้าไปใช้ได้แก่ เล่าปี่ที่แสร้งทำเป็นหวาดกลัวเสียงฟ้าร้อง จนตะเกียบหลุดจากมือ เพื่อให้โจโฉตายใจและไม่คิดระแวงเล่าปี่ที่คิดอ่านการใหญ่ในภายหน้า กลยุทธ์ที่ ยี่สิบแปด ขึ้นบ้านชักบันได กลยุทธ์ขึ้นบ้านชักบันได เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงการจงใจ ปกปิด ซ่อนเร้น จุดอ่อน เพื่อมิให้ศัตรูมองเห็น สร้างเงื่อนไข และหลอกล่อให้ศัตรูเป็นฝ่ายบุกเข้าโจมตี การตัดขาดส่วนหน้าที่คอยวางกำลังสมทบ และส่วนหลังที่วางกองกำลังไว้เป็นกองหนุน ตีโอบศัตรูให้หลบหนีเข้าไปภายในกองทัพ เสมือนถุงที่อ้าปากไว้รับหรือวงล้อมหลุมพรางที่วางดักไว้ คัมภีร์อี้จึงกล่าวไว้ว่า เจอพิษมิควรที่ การขบเปรียบประดุจการบดเคี้ยวกระดูกหรือเนื้อที่มีความเหนียว ลังแต่จะทำให้ฟันเกิดการชำรุดเสียหาย หรือเสมือนดังมักได้ในสิ่งที่มิควรได้ฉันใด ย่อมจะนำซึ่งความวิบัติฉันนั้น ตัวอย่างการนำเอากลอุบายชักบ้านขึ้นบันไดไปใช้ได้แก่ จูกัดเหลียงที่วางกลอุบายให้ม้าใต้นำเกวียนที่บรรทุกประทัดและดินดำไปซุ่ม เพื่อช่วยเหลืออุยเอียนในคราวทำศึกกับลุดตันกุด กลยุทธ์ที่ ยี่สิบเก้า ต้นไม้ผลิดอก กลยุทธ์ต้นไม้ผลิดอก เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงการใช้แนวรบของพันธมิตร มาสร้างแนวรบป้องกันที่จะกลายเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่ตนเอง แม้กองกำลังทหารจะเล็กน้อย ก็สามารถทำให้แลดูเสมือนกองกำลังทหารที่ใหญ่โตได้ ดุจเดียวกับนกอินทรีที่ผกผินบินอยู่ในอากาศ เมื่อกางปีกทั้งสองข้างออกก็ช่วยทำให้นกอินทรีแลดูมีท่วงท่าที่สง่าและน่าเกรงขาม เฉกเช่นเดียวกับต้นไม้ที่ไร้ซึ่งดอกและผล เมื่อนำดอกไม้มาเสียบติดไว้ทำให้ดูสวยงามขึ้น ผู้ที่ไม่ทันสังเกตก็จะไม่รู้ว่าดอกไม้ไม่ใช่ของจริง เป็นเพียงการสร้างสิ่งบังหน้าเพื่อสบโอกาสในการเคลื่อนไหว ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ต้นไม้ผลิดอกไปใช้ได้แก่ โจโฉที่ฉวยจังหวะและโอกาสอาศัยพระนามของพระเจ้าหองจูเปียนบังหน้าในการนำกองกำลังทหารปราบปรามแคว้นต่างๆที่ไม่ยอมขึ้นแก่ตนเอง กลยุทธ์ที่สามสิบสลับแขกเป็นเจ้าบ้าน กลยุทธ์สลับแขกเป็นเจ้าบ้านเป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเปิดช่องสบโอกาสให้สอดแทรกควรสอดแทรกเพื่อกุมจุดสำคัญหรือหัวใจของอีกฝ่ายไว้ คัมภีร์อี้จึงกล่าวว่า ค่อยผันสู่ชัยชนะโดยคำว่ารุกหมายถึงสรรพสิ่งใดในใต้หล้า เคลื่อนอย่าใจร้อนจะเสียสงบแต่คล้อยตามจะได้ค่อยๆผันไปช้าๆจะเป็นคุณ เคลื่อนดังนี้จึงจะมีผลโดยค่อยผันสู่ชัยชนะ ความหมายถึงการตอกลิ่มเข้าไปในฝ่ายตรงข้ามเพื่อยึดครองอำนาจการบังคับบัญชานั้นจะต้องค่อยเป็นค่อยไปจึงจะบรรลุซึ่งชัยชนะการใช้อารมณ์วู่วามบุ่มบามทำการใหญ่ไม่เป็นผลดีในการทำศึกสงครามนอกจากจะเป็นการเปิดช่องโหว่ให้กับศัตรูแล้ว ยังเสี่ยงต่อการพ่ายแพ้ในการศึกอีกด้วยตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์สลับแขกเป็นเจ้าบ้านไปใช้ได้แก่ เตียวสิวที่วางกลอุบายลอบฆ่าโจโฉ และเตียงอุยโดยใช้อาสะใภ้ตนเองเป็นเหยื่อล่อให้โจโฉหลงกล กลยุทธ์ยามพ่ายจะประกอบไปด้วยกลยุทธ์ที่สามสิบเอ็ดถึงกลยุทธ์ที่สามสิบหก กลยุทธ์ยอมพ่ายกลยุทธ์ที่สามสิบเอ็ดสาวงาม กลยุทธ์สาวงามเป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงการกำจัดศัตรูที่มีกำลังเข้มแข็งในการทำศึกสงครามจำต้องหาหนทางกำจัดแม่ทัพเสียก่อนหากปล่อยไว้จะเป็นภัยในภายหน้า ต่อแม่ทัพที่มีความเฉลียวฉลาดสติปัญญาเป็นเลิศชำนาญตำราพิชัยสงครามรอบรู้ภูมิประเทศและจุดยุทธศาสตร์เก่งกาจในเชิงยุทธ จะต้องโจมตีจุดอ่อนทางใจให้มีอุปสรรค ส่วนแม่ทัพที่หย่อนย่อท้อแท้กำลังทหารไพร่พลที่กำลังถดถอยก็จะอ่อนแอและเสื่อมโทรมพ่ายแพ้ไปเอง ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์สาวงามไปใช้ได้แก่ อ้องอุ่นที่วางกลอุบายทำลายความสัมพันธ์ของตั๋งโต๊ะและลิโป้บุตรบุญธรรมด้วยการยกเตียวเซียนให้เป็นภรรยาทำให้ทั้งสองฝ่ายผิดใจกันจนเป็นเหตุให้ลิโป้ฆ่าตั๋งโต๊ะ กลยุทธ์ที่สามสิบสอง เปิดเมือง กลยุทธ์เปิดเมืองเป็นกลยุทธ์ที่หมายความถึงในยามศึกสงครามหากกำลังทหารไพร่พลเกิดความอ่อนแอหรือมีกำลังน้อยยิ่งจงใจแสดงให้ศัตรูเห็นว่าในการศึกมิได้มีการวางแนวป้องกันทำให้ศัตรูเกิดความฉงนสนเท่ไม่กล้าผลีผลามนำกำลังเข้าบุกโจมตีในสถานการณ์ที่ศัตรูมีกำลังมากกว่าการใช้กลยุทธ์เปิดเมืองเพื่อป้องกันกองทัพตนเองเป็นการเลือกใช้กลยุทธ์ที่มีความพิสดารพันลึกเป็นทวีคูณคัมภีร์อี้จึงกล่าวว่าท่ามกลางแข็งกันอ่อน โดยคำว่าแก้ใช้ควบคู่กับคำว่าพิสดารซ้อนพิสดารซึ่งหมายความว่าในขณะที่ศัตรูมีกองกำลังแข็งแรงหากแต่กองกำลังและไพร่พลอ่อนแอให้จัดกำลังทหารโดยใช้กลยุทธ์ กลวงยิ่งทำกลวงเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพิสดารในกลศึกที่ศัตรูคาดการไม่ถึงตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์เปิดเมืองไปใช้ได้แก่จูกัดเหลียงที่ถอยทัพหลบหนีสุมาอี้หลังจากมาเจ๊กเสียเมืองเกเตงโดยแซงทำเป็นวางเฉยไม่สะดุ้งสะเทือนกับกองกำลังทหารสุมาอี้ที่ยกทัพติดตามมา กลยุทธ์ที่สามสิบสามไส้ศึก กลยุทธ์ไส้ศึก เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงเมื่อศัตรูแซงวางกลอุบายหลอกล่อให้เกิดความแตกแยกภายในกองทัพขาดความไว้ใจ พึงซ้อนกลอุบายสร้างแผนลวงให้ศัตรูเกิดความแตกแยกร้าวฉานให้ศัตรูเกิดความระแวงสงสัยซึ่งกันและกันใช้ประโยชน์จากความระแวงแล้วฉกฉวยโอกาสบุกเข้าโจมตีแย่งชัยชนะมาเป็นของตนคัมภีร์อี้จึงกล่าวว่ามีผู้แฝงอยู่ภายในไม่เสียหายแก่เราโดยคำว่าช่วย หมายความถึงเมื่อมีการช่วยเหลือจากภายในของศัตรูย่อมเป็นประโยชน์ในการทำศึกจึงเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการบุกเข้าโจมตีศัตรูให้ย่อยยับสิ้นซากตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ไส้ศึกไปใช้ได้แก่จิวยี่ที่แซงลับซัวตงและโซโฮ นายทหารไส้ศึกของโจโฉ ไว้ในคราวศึกเซ็กเพกและวางกลอุบายซ้อนแผนเผากองทัพเรือของโจโฉ จนวอดวาย กลยุทธ์ที่สามสิบสี่ทุกกาย กลยุทธ์ทุกกายเป็นกลยุทธ์ที่หมายความถึงโดยสามัญสำนึกของมนุษย์ทั่วไปย่อมไม่มีผู้ใดอยากทำร้ายตนเองหากบาดเจ็บก็เชื่อว่าคงเกิดจากการถูกทำร้ายถ้าหากแม้นสามารถทำเท็จให้กลายเป็นจริงหลอกให้ศัตรูหลงเชื่อโดยไม่ติดใจสงสัยกลอุบายย่อมจะสำลิดผลการแสร้งทำให้ศัตรูหลงเชื่อก็พึงเข้าใจในจุดอ่อนของศัตรูทำเท็จให้จริงจังให้เชื่อจริงแท้คัมภีร์อี้จึงกล่าวว่าอาศัยจุดอ่อนแห่งจิตลู่ตามจึงพิชิตโดยคำว่าปิด หมายความถึงการอาศัยความไร้เดียงสาของทารก หลอกล่อให้โอนอ่อนผ่อนตามไป ก็จะลวงให้ศัตรูหลงเชื่อและบรรลุตามความประสงค์ที่ตั้งไว้ ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ทุกกายไปใช้ได้แก่ อุยกายที่ยอมเสียสละร่างกายให้กับจิวยี่โบยหนึ่งร้อยที และสร้างทำเป็นยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉ ทำให้จิวยี่และจูกัดเหลียงใช้ไฟทำลายกองทัพเรือของโจโฉ ในคราวศึกเซ็กเพก กลยุทธ์ที่สามสิบห้าลูกโซ่ กลยุทธ์ลูกโซ่เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงเมื่อกองทัพศัตรูมีพละกำลังที่เข้มแข็งกว่าหลายเท่าจะประทะด้วยกำลังมิได้โดยเด็ดขาดพึงใช้กลอุบายนานาให้ศัตรูต่างถ่วงรั้งซึ่งกันและกันทำลายความแข็งแกร่งของศัตรูหรือร่วมมือกับพลังต่างๆร่วมโจมตีเพื่อขจัดความฮึกเหิมของศัตรูให้หมดสิ้นไป คัมภีร์อี้จึงกล่าวว่าแม่ทัพผู้ปรีชาจะได้ฟ้าอนุเคราะห์ซึ่งหมายความว่าแม่ทัพผู้ปรีชาสามารถในการศึกย่อมสามารถจะบัญชาการศึกสงครามได้อย่างคล่องแคล่วดุจดั่งตามคำ ความประสงค์ของฟ้าจะต้องได้รับชัยชนะในการศึกสงครามเป็นมั่นคง ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ลูกโซ่ไปใช้ได้แก่โจโฉ วางกลอุบายลอบโจมตีอ้วนเซียวด้วยการตัดกำลังเสบียงของอ้วนเซียวจนแตกพ่าย กลยุทธ์ที่สามสิบหกหลบหนี กลยุทธ์หลบหนีเป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึง เมื่อทำการศึกสงครามกับศัตรูหากศัตรูมีกองกำลังทหารที่เข้มแข็งมีกองทัพที่แข็งแกร่งชำนาญภูมิศาสตร์ อาจจะถอยร่นหลบหนีอย่างรวดเร็วเพื่อหลบเลี่ยงการประทะและการเผชิญหน้าคัมภีร์อี้จึงกล่าวว่าถอยหนีไม่ผิดเป็นวิสัยแห่งสงครามซึ่งเป็นการชี้ชัดว่าการถอยหนีในการทำสงครามนั้นมิใช่ความผิดพลาดหากแต่เป็นเรื่องธรรมดาสามัญในการทำศึกที่มักจะพบเห็นเสมอการถอยหนีเป็นการถอยเพื่อหาหนทางหลีกเลี่ยงความเสียหายและหาโอกาสชิงตอบโต้ได้ในภายหลัง มิใช่เป็นการถอยหนีอย่างสิ้นเชิงตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์หลบหนีไปใช้ได้แก่จูกัดเหลียงที่ลอบหลบหนีจิวยี่ภายหลังจากทำพิธีเรียกลมสราตันที่เขารำปินสารเพื่อใช้ไฟเผากองทัพเรือโจโฉ ในคราวศึกเซ็กเพก